สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องมือนะคะ นิ้วมือนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้านิ้วมือเราสวยเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เรา ดูดีได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ มือสวยเล็บสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การรักษาเล็บให้สะอาดให้ดูดีนี่ก็ไม่ยากหรอกค่ะก็คือเราก็หมั่นดูแลนะอย่าให้เราล้างเล็บก็ให้ล้างแคะล้างนะคะ เวลาล้างก็ ควรที่ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ในการล้าง แล้วก็อย่าให้ยาวมากเกินไปมันจะเหลืองค่ะ เอาแค่พอประมาณกลางๆนะคะ ถ้าคนชอบทาสีเล็บเนี่ยก็ คือ มันก็ได้ความสวยงามเนาะจากสีอะไรเงี้ย แต่พอเวลาล้างมันจะเหลืองนะคะ เราก็ใช้ ที่ขูดขูดบ้างเนาะ คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ คราบสีทาเล็บมันไปจับบนผิวหนังของเล็บเนี่ยบนผิวของเล็บมันทำให้เล็บเหลือง แล้วก็ขูดออกได้ค่ะ ขูดออกมันก็จะดูขาวใสเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นิ้วมือเราเนี่ยก็ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นได้จริงๆนะคะ อย่างใครมือสวยเนี่ยเราก็ชอบมองนิ้วสวยจังเลยอะไรมือยาวมือนิ้วเรียวอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ อยากจะทำให้นิ้ว เรียงกันหรือว่าเรียวหรือว่านิ้วมือสวยเนี่ยก็พอที่จะมีวิธีบริหารอยู่บ้างนะคะ แต่ ถ้าเราทำงานหนักๆหรือว่าทำงานประจำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ perfect ขนาดที่ว่า จะต้องเรียวอ่อนช้อยนะคะเพราะว่า คือนั่นคือคนที่เขาไม่ได้ทำงานหนักนะคะ คนที่ทำงานธรรมดาอะไรเงี้ยไม่ได้หยิบจับอะไรตลอดเวลาหรือไม่ได้กำไม่ยกอะไรหนักๆเขาสบายพูดง่ายๆว่าคนที่เขาสบายอยู่แล้วเนาะนิ้วก็จะสวยนะคะ แต่เรา ทำงานทำการเลยอะไรที่จะต้องใช้นิ้วใช้มือเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างที่มือใหญ่ พยายามอย่าหักนิ้วนะคะอย่าดัด อย่าหักข้อหรือว่าดึงให้กระดูกมันลั่นเนาะ จะมีคนบางคนชอบทำ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเขาความคิดเขาก็บอกว่ามันเหมือนกับว่าทำให้เรา สบายขึ้นอะไรเงี้ย แต่มันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยถูกนะครับเพราะว่าข้อจะใหญ่ขึ้นมันจะแตก ข้อจะแตกนะคะ มันจะทำให้ข้อใหญ่ เราควรที่จะกำอย่างเงี้ยนะคะ มากกว่าแล้วก็ดัดอย่างเงี้ย อย่างนี้ได้อย่างเงี้ยไหม อย่างเงี้ย แล้วพยายามกำถ้าทำบ่อยๆนิ้วจะชิดกันอย่างนี้นะคะ มันจะไม่ค่อยแตก มันจะไม่ค่อยกางออกเนาะ คือพยายามกำแล้วก็ดัดบ้างอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้นะคะ ดัด มันจะทำให้นิ้วเรายังชิดกันอยู่ไม่กางนะคะ และข้อก็จะไม่แตกมาก อันนี้ทำประจำค่ะ เวลาว่างๆก็จะชอบทำอย่างเงี้ย มันติดเป็นนิสัยนะคะ เราเคยทำเนาะ มันก็รู้สึกว่าช่วยได้ทำให้นิ้วเราชิดกันอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาเรากางมันก็ยังเป็นนิ้วที่ ไม่แตกมากเมื่อก่อนเคยดึงข้อนะคะแล้วเราทำงานหนัก มันก็ต้องมีข้อใหญ่บ้างเป็นธรรมดาแต่ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆมันก็ช่วยทำให้นิ้วเรา ชิดกันได้แล้วก็ดู เรียงกันได้บ้างนะคะ มันเป็นวิธีที่ ช่วยได้นะคะสำหรับคนที่ มือไม่สวยข้อไม่สวยประมาณนี้ถ้าทำบ่อยๆนะคะมันก็จะลงอย่างคนที่ ข้องอๆหรือว่าแตกๆหรือว่า นิ้วไม่เสมอกันหรือว่าไปคนละทิศทางหมายความว่านิ้วมันงออะไรบ้างทำอย่างนี้ได้นะคะทำบ่อยๆมันจะช่วยทำให้นิ้วเรามันเรียงกันขึ้นนะคะ บริเวณนี้เราก็กำไปด้วยเนี่ยกำอย่างเงี้ย ที่เป็นวิธีง่ายๆที่จะช่วยทำให้นิ้วเรา ดูสวยได้อย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ เรียวเป๊ะขนาดที่ว่า perfect เพราะว่าเราทำงานหนักเนาะเราทำงานอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังดูดีได้นะคะพอ ระดับหนึ่งอะค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ